อุบาสิกา พุทธสาวิกาในสมัยพุทธกาล สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง นางสุชาดา เสนานีกุดุมพี อุบาสิกา ผู้เลิศด้านถึงสรณะก่อน
คนเราเกิดมาแล้วควรแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเอง ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะดีไปกว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราอาจกล่าวได้ว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้มานั้นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติพึงมีในยุคปัจจุบัน พระอริยเจ้าผู้แสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์เมื่อยังไม่ได้พบเจอธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ท่องเที่ยวเดินทางแสวงหาเรื่อยไป แต่เมื่อได้มาพบเจอธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้าถึงพระธรรมกายและได้เป็นพระอรหันต์แล้วชีวิตก็ถึงความสิ้นสุดของการแสวงหา ในสมัยพุทธกาลก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ธรรม นางสุชาดามหาเศรษฐินีก็เช่นเดียวกันนางเป็นผู้แสวงหาบุญให้กับตนเองอยู่เสมอ เมื่อยังไม่ได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านางก็ได้ทำบุญในความเชื่ออื่นๆแต่เมื่อได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนางก็ไม่ได้แสวงหาเนื้อนาบุญอื่นอีกมุ่งสั่งสมบุญในบุญญาเขตของพระรัตนตรัยเท่านั้น บางคนในโลกนี้ได้พบผ่านของดีแล้วก็มักปล่อยผ่านเลยไป แต่ผู้มีปัญญาย่อมยึดสิ่งที่ควรยึดไว้ได้ดังเรื่องราวของมหาเศรษฐินีท่านนี้ขอเชิญติดตามฟังค่ะ ย้อนไปเมื่อหนึ่งแสนกัปล่วงมาตรงกับกาลสมัยแห่งพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมครูของสรรพสัตว์ทั้งหลายในภพสาม ครั้งนั้นนางสุชาดาอุบาสิกาไปบังเกิดเป็นกุลธิดาในเรือนอันมีตระกูลแห่งหนึ่งณกรุงหงสาวดี เมื่อเจริญวัยขึ้นก็มีโอกาสได้ไปฟังธรรมในสำนักของพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้เห็นพระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งอุบาสิกาท่านหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะในด้านถึงสรณะก่อนอุบาสิกาทั้งปวง กุลธิดาเห็นดังนั้นก็เกิดความปลาบปลื้มยินดีปรารถนาที่จะเข้าถึงฐานะอันเลิศนี้เช่นเดียวกัน นางจึงได้ตั้งความปรารถนาณเบื้องพระพักตร์ของพระบรมศาสดา จากนั้นก็ตั้งใจสั่งสมบุญกุศลอย่างยิ่งยวด เมื่อละโลกแล้วก็มีสุคติเป็นที่ไป และตลอดหนึ่งแสนกัปนั้นนางได้เวียนว่ายอยู่แต่เพียงเทวโลกและมนุษยโลกเท่านั้นไม่เคยพลัดไปเกิดในอบายภูมิเลย เมื่อกาลเวลาผ่านมาถึงสมัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ปัจจุบันก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงตรัสรู้ธรรมนั้น กุลธิดาได้มาบังเกิดในเรือนกุดุมพีชื่อเสนียะณตำบลอุรุเวลาณตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธบิดามารดาตั้งชื่อให้ว่าสุชาดา เมื่อนางเจริญวัยขึ้นนางได้ไปยังต้นไทรแห่งหนึ่งแล้วตั้งความปรารถนาบวงสรวงแก่เทวดาผู้สิงสถิตอยู่ณต้นไทรนั้นว่า ถ้าเราไปยังเรือนสกุลที่มีชาติเสมอกันและได้บุตรชายในครรภ์แรกเราจักทำพลีกรรมโดยบริจาคทรัพย์แสนหนึ่งแก่ท่านทุกๆปี ต่อมานางสุชาดาได้แต่งงานกับเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสีคนหนึ่งและได้ตั้งครรภ์ขึ้นเมื่อคลอดบุตรออกมาก็ปรากฏว่าเป็นบุตรชายสมดังที่นางได้บนบานไว้กับเทวดาณต้นไทรนั้นทุกประการ นางได้ตั้งชื่อบุตรชายของตนว่ายะสะ ฝ่ายเศรษฐีและนางสุชาดาได้เลี้ยงดูบุตรของตนเป็นอย่างดีโดยสร้างปราสาทสามหลังให้อยู่ปราสาทหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูหนาว หลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูร้อนและอีกหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ในฤดูฝน ทั้งยังจัดหาสตรีผู้มีความงามและมีความสามารถทางด้านดนตรีมาคอยบำรุงบำเรอขับกล่อมบุตรชายของตนให้อิ่มเอมในเบญจกามคุณเรื่อยมา ในครั้งนั้นพระมหาบุรุษเจ้าชายสิทธัตถะทรงเสด็จออกผนวด และได้บำเพ็ญทุกรกิริยาครบหกปีบริบูรณ์ เมื่อการล่วงมาถึงรุ่งอรุณแห่งวิสาขบูรณมีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก พระมหาบุรุษได้เสด็จมาประทับณต้นไทรที่นางสุชาดาเคยบวงสรวงไว้ การเสด็จมาของพระองค์ในครั้งนี้ได้ทำให้ปริมณฑลแห่งต้นไทรนั้นสว่างไสวเรืองรองด้วยพระรัศมีของพระองค์อย่างน่าอัศจรรย์ ในวันเดียวกันนั่นเอง นางสุชาดามีความประสงค์จะกระทำพลีกรรมแด่เทวดาผู้สถิตณต้นไทร เหมือนที่เคยกระทำมาเป็นประจำ จึงตื่นแต่เช้าตรู่เคี่ยวน้ำนมและหุงข้าวมธุปายาส ในเวลาที่นางหุงข้าวมธุปายาสอยู่นั้น ฟองข้าวมธุปายาสฟองใหญ่ๆผุดขึ้นวนเวียนไปทางขวา ไม่มีฟองใดกระเด็นออกมานอกเตาเลย และเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าท้าวมหาพรหมได้นำทิพยเศวตฉัตรมากั้นอยู่เบื้องบนที่หุงข้าวมธุปายาส ฝ่ายท้าวจตุโลกบาลได้มาถือพระขรรค์อารักขาเตาไฟที่หุงข้าวนั้นอยู่ในทิศทั้งสี่ แม้ท้าวสักกะก็ได้รวบรวมฟืนมาติดไฟ และเทวดาในทวีปทั้งสี่ก็รวบรวมโอชะมาใส่ลงในข้าวมธุปายาสนั้นด้วย ฝ่ายนางสุชาดาเห็นความอัศจรรย์เหล่านี้จึงเรียกนางปุณณทาสีหญิงรับใช้มากำชับว่า แม่ปุณณะวันนี้เทวดาของเราน่าเลื่อมใสเหลือเกิน ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าไม่เคยเห็นความอัศจรรย์เห็นปานนี้เลย ที่จะกระทำพลีกรรมแด่เทวดาโดยเร็วเข้าเถิด นางปุณณทาสีรับคำของนางสุชาดาว่า ดีละแม่เจ้า จากนั้นก็เรียบขมีขมันไปยังโคนต้นไทรทันที ครั้นเมื่อไปถึงนางก็ได้เห็นพระมหาบุรุษนั่งอยู่และมีพระรัศมีแผ่ไปโดยรอบ จึงรีบวิ่งกลับมาบอกนางสุชาดาว่า เทวดาประทับนั่งอยู่โคนต้นไม้แล้วเจ้าค่ะ ฝ่ายนางสุชาดาได้กล่าวว่า แม่มหาจำเริญถ้าเจ้าพูดจริงเจ้าก็ไม่ต้องเป็นทาสีอีกต่อไป จากนั้นนางสุชาดาได้จัดข้าวมธุปายาสอย่างสวยงามประณีตลงในถาดทองคำมีค่าหนึ่งแสนเอาถาดทองอีกถาดหนึ่งปิดและหุ้มห่อด้วยผ้าขาวห้อยพวงของหอมพวงมาลัยไว้รอบๆแล้วยกขึ้นเดินไปยังต้นไทร เมื่อไปถึงทันทีที่นางได้เห็นพระมหาบุรุษนางก็เกิดปีติอย่างแรงกล้าก้มตัวลงตั้งแต่สถานที่ที่ได้พบ ปลดถาดลงจากศีรษะ เปิดถาดออกแล้ววางข้าวมธุปายาสพร้อมทั้งถาดไว้ในพระหัตถ์ของพระมหาบุรุษ พนมมือไหว้แล้วกล่าวว่า ขอมโนรสของท่านจงสำเร็จเหมือนมโนรสของดิฉันที่สำเร็จแล้วเถิด จากนั้นจึงกลับไปยังที่อยู่ของตนด้วยความร่าเริงใจ ฝ่ายพระโพธิสัตว์เสด็จไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชราทรงวางถาดทองไว้ริมฝั่ง ลงสงสนานแล้วเสด็จขึ้นมาจากแม่น้ำทรงปั้นข้าวมธุปายาสสี่สิบเก้าก้อนเสวยข้าวมธุปายาสนั้นแล้วก็ทรงลอยถาดทองคำลงในแม่น้ำและทรงปฏิญาณว่า ถ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ขอให้ถาดใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ถ้าหากเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดใบนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำและเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าถาดทองคำได้ลอยทวนกระแสน้ำไปไกลถึงแปดสิบศอกอย่างรวดเร็วประดุจม้าที่มีฝีเท้าเร็วฉะนั้น พระมหาบุรุษทอดพระเนตรเห็นสุภนิมิตดังนั้นทรงแน่พระทัยว่า เราจักต้องได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย ทรงบังเกิดความโสมนัสแล้วเสด็จนิวัตไปประทับพักกลางวันอยู่ที่ป่าไม้สาละซึ่งมีดอกบานสะพรั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ครั้นถึงเวลาเย็นพระมหาบุรุษเสด็จออกจากป่าสาละมุ่งพระพักไปสู่ต้นศรีมหาโพธิ์แต่ในระหว่างทางได้พบกับโสธิยพราหมณ์ซึ่งถวายหญ้าคามาแปดกำ พระมหาบุรุษทรงนำหญ้านั้นไปปูลาดใต้ควงไม้ศรีมหาโพธิ์ผินพระพักไปทางทิศบุรพานั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์แล้วตั้งพระทัยมั่นคงเด็ดเดี่ยวว่า แม้เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือเพียงหนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากว่าเรายังไม่ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบใด จะไม่ทำลายสมาธิบัลลังก์ตราบนั้น พระมหาบุรุษทรงตั้งพระวรกายตรงดำรงสติมั่นหยุดใจเรื่อยไป ในที่สุดพระองค์ทรงได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันเพ็ญวิสาขปูรณมีนั่นเอง พระองค์ทรงประทับอยู่ที่โพธิมณฑลเสวยวิมุตติสุขอยู่เจ็ดสัปดาห์ ต่อมาทรงประกาศพระธรรมจักรโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และอยู่มาวันหนึ่งทรงเล็งเห็นอุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรมของยสกุลบุตรผู้เป็นบุตรชายของนางสุชาดาจึงเสด็จไปประทับนั่งอยู่ณโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ในครั้งนั้นยสกุลบุตรเห็นสตรีทั้งหลายที่คอยขับกล่อมบำรุงบำเรอ นอนหลับน้ำลายไหลมีกิริยาที่ไม่น่าดูไม่น่าชมจึงเกิดความสลดสังเวชตัดสินใจลงจากปราสาทในเวลากลางคืนเดินเข้าไปในป่าอิสิปตนมฤคทายวันและได้พบกับพระพุทธองค์ครั้นได้ฟังธรรมแล้วก็บรรลุโสดาปัตติผลณที่นั้นเอง ครั้นรุ่งเช้า นางสุชาดาผู้เป็นมารดาของยสกุลบุตรขึ้นไปยังปราสาทของลูกชาย แต่ไม่พบเห็นลูกชาย จึงเข้าไปหาเศรษฐีผู้เป็นสามี แล้วถามว่า ท่านคหบดีเจ้าข้า พ่อยสกุลบุตรของท่านหายไปไหนหนอ เมื่อหาจนทั่วแต่ไม่พบ เศรษฐีและนางสุชาดากระวนกระวายใจมาก จึงรีบส่งคนขี่ม้าไปตามหาลูกชายสุดที่รักในทิศทั้งสี่ ส่วนตัวเองก็เดินออกตามหาในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อเดินไปได้ระยะหนึ่งก็ได้พบกับรองเท้าทองคำของลูกชายที่ถอดทิ้งไว้ ดังนี้แล้วจึงเดินไปตามเส้นทางสายนั้น ขณะนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีมาแต่ไกล ครั้นแล้วทรงดำริว่า ไฉนหนอเราพึงบันดาลอิทธาภิสังขารให้เศรษฐีนั่งอยู่ณที่นี้ แต่ไม่ให้เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ในที่นี้เช่นกัน และแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงบันดาลอิทธาภิสังขารดังพระพุทธดำริ ครั้งนั้นเศรษฐีได้เดินไปพบกับพระบรมศาสดาแล้วกราบบังคมทูลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นยสกุลบุตรบ้างไหมพระพุทธเจ้าข้า ฝ่ายพระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนคหบดี ถ้าอย่างนั้นเชิญนั่ง บางทีท่านนั่งอยู่ณที่นี้จะพึงได้เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้ เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ร่าเริงบันเทิงใจว่าถ้าเรานั่งอยู่ณที่นี้จักเห็นยสกุลบุตรได้ เศรษฐีจึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อเศรษฐีนั่งเรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถาแล้วตรัสแสดงอริยสัจสี่ ในเวลาจบพระธรรมเทศนา เศรษฐีมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุโสดาปัตติผล ครั้นเศรษฐีได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้ว จึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้านี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ฝ่ายยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นั้นได้ฟังธรรมที่พระบรมศาสดาแสดงธรรมแก่บิดาของตนเป็นครั้งที่สอง ซึ่งในเวลาจบพระธรรมเทศนายสกุลบุตรก็ได้บรรลุอรหัตผล ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงดำริว่ายสกุลบุตรไม่ควรจะกลับเป็นคฤหัสถ์เหมือนครั้งก่อน ถ้ากระไรเราพึงคลายอิทธาภิสังขารนั้นได้แล้ว จากนั้นพระพุทธองค์ทรงคลายอิทธาภิสังขารให้เศรษฐีได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ ครั้นแล้วเศรษฐีได้พูดกับยสกุลบุตรว่า พ่อยสะมารดาของเจ้าโศกเศร้าคร่ำครวญถึง เจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิด ฝ่ายยสกุลบุตรได้ชำเลืองดูพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสกับเศรษฐีว่า ดูก่อนคหบดี ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ยสกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะเพียงเสขภูมิเหมือนท่าน แต่เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้เห็นแล้ว ได้รู้แจ้งแล้ว จิตพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ดูก่อนคหบดี ยสกุลบุตรควรหรือเพื่อจะกลับเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนดังเดิม เศรษฐีได้ทูลว่า ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสรับรองว่า ดูก่อนคหบดี ยสกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะเพียงเสขภูมิเหมือนท่าน เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้เห็นแล้ว ได้รู้แจ้งแล้ว จิตพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ดูก่อนคหบดี ยสกุลบุตรไม่ควรจะกลับเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนเป็นคฤหัสถ์ครั้งก่อน การที่จิตของยสกุลบุตรพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่นนั้นเป็นลาภของยสกุลบุตร ยสกุลบุตรได้ดีแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้ามียสกุลบุตรเป็นปัจฉาสมณะ จงทรงรับภัตตาหารของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณีภาพ ครั้นเศรษฐีทราบการรับนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้ลุกจากที่นั่ง ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณแล้วกลับไป เมื่อเศรษฐีผู้เป็นคฤหบดีกลับไปแล้วไม่นานยสกุลบุตรก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเถิด ในเวลานั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด เมื่อยสกุลบุตรได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาจากพระบรมศาสดาแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอันตรวาสกแล้วถือบาตรจีวรมีท่านพระยสะเป็นปัจฉาสมณะหรือเป็นพระผู้ติดตามเสด็จพระพุทธดำเนินไปสู่นิเวศของเศรษฐีผู้เป็นบิดาของพระยสะ ครั้นมาถึงพระพุทธองค์ได้ประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่เขาปูลาดถวาย ลำดับนั้นนางสุชาดาผู้เป็นมารดาของพระยสะพร้อมด้วยภรรยาเก่าของพระยสะตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่ได้บวชได้พากันมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสอนุปุพพิกถาแก่นางทั้งสองแล้วตรัสแสดงอริยสัจสี่ ในเวลาจบพระธรรมเทศนาสตรีทั้งสองได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาปัตติผล นางสุชาดาและลูกสะใภ้ได้กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุเห็นรูปดังนี้ หม่อมฉันทั้งสองขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำหม่อมฉันทั้งสองว่าเป็นอุบาสิกาผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ในเวลาต่อมาพระพุทธองค์ทรงประกาศยกย่องนางสุชาดาว่าเป็นเอตทัคคะทางด้านเป็นผู้ถึงสรณะก่อนอุบาสิกาทั้งปวงในโลกนับเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ที่ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูตลอดไป นางสุชาดาได้เป็นผู้เลิศในด้านถึงไตรสรณะก่อนและได้ปฏิบัติตนตามหลักเทวสูตรซึ่งประกอบด้วยการลุกนั่งการกราบไหว้การให้อาสนะการฟังธรรมการเงี่ยโสตทรงจำรู้ธรรมและปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิจซึ่งเป็นธรรมะของผู้เจริญโดยเป็นผู้มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนและรู้จักปฏิบัติต่อบุคคลที่ควรปฏิบัติด้วย ดังนั้นผู้ที่จะเจริญได้ต้องมีความเคารพในพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และเป็นผู้มีความเคารพในไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา การทำความเคารพเป็นการตระหนักให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ เพราะพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่เลิศ เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ สิกขาคือศีล สมาธิ ปัญญา ก็เป็นเครื่องดับทุกข์ในชีวิตของเรา และอีกประการหนึ่ง การที่เราเป็นคนว่าง่าย ก็ย่อมเป็นที่รักของครูบาอาจารย์ ก็ทำตามท่านโดยไม่ลังเลสงสัย พร้อมแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดี และการได้พบกัลยาณมิตรที่ทำให้เราได้มาพบพานสิ่งดีๆอย่างนี้ นับเป็นบุญญาลาภแห่งความเจริญงอกงามของเราโดยแท้ทีเดียว ดังตัวอย่างเรื่องราวของนางสุชาดาที่ได้มีโอกาสพบเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสามารถกระทำที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงให้เกิดขึ้นกับตนเองได้ สมกับเป็นแบบอย่างอันดีงามที่เราทั้งหลายควรปฏิบัติสืบไป